อ่าสวัสดีครับ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งแล้วมาอัปเดตเหรียญกันครับ เริ่มกันที่เหรียญแรกคือ BTC USDT นะ ณ ตอนนี้ก็คืออยู่แถวบริเวณ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก จุดนั่นเองนะ ตอนนี้เขาคงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึงประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะ หากเบรกทางไหนก็คือไปทางนั้น คืออย่างเช่นฝั่ง long เนี่ยหากหลุดบริเวณ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ควรจะ stop loss นะ ส่วนฝั่ง short เนี่ยใคร short มาก็ต้องระวังตรงบริเวณ เก้าหมื่นหกพัน ดีๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านกันดูนะครับ เบรกทางไหนไปทางนั้นนะครับอ่าต่อมาก็เป็น Ethereum นะครับ ก็คือ ETH USDT นั่นเอง ก็ตอนนี้ Ethereum เนี่ยเขาก็ต้องรีบขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ สามพันสามร้อยสิบห้า จุดให้ได้นะครับ หากจะ rebound แต่หากขึ้นไปยืนเหนือ สามพันสามร้อยสิบห้า จุดไม่ได้เนี่ย อาจจะลงมาทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แถวแถวบริเวณ สามพันห้าสิบ จุดได้เช่นกันนะ เพื่อนๆที่มีเหรียญ ETH USDT อยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ว่าเขาจะสามารถผ่านบริเวณ สามพันสามร้อยสิบห้า จุดได้ไหม หากผ่านได้ก็มีลุ้น rebound ได้ แต่หากผ่านไม่ได้ก็อาจจะไหลลงมาแถวเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าถัดมาเป็นเหรียญ Binance บ้างเนอะ เหรียญ Binance เนี่ยก็คือยังเล่นอยู่ในกรอบประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า จนถึงประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณนะ ตอนนี้เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ว่าเบรกทางไหนก็จะไปทางนั้นเช่นกัน ตอนนี้ใครที่ long มาก็ต้องระวังตรงบริเวณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนใครที่ short มาก็ต้องระวังตรงบริเวณ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าถัดมาก็เป็นเหรียญ ADA Cardano นั่นเองเนอะ เหรียญ ADA Cardano ตอนนี้ก็เล่นอยู่ในกรอบโดยประมาณคือ ศูนย์จุดแปดห้า อ่า ศูนย์จุดแปดสาม จนถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม โดยประมาณเนอะ ตอนนี้คือเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นเช่นกันนะ โดยประมาณนั่นเอง แต่ภาพที่ชัดๆคือถ้าหาก ADA Cardano เนี่ยก็คือหรือเรียกว่า ADA USDT เนี่ยจะกลับเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้ก็ต้องทะลุบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ให้ได้นั่นเอง หากยังผ่าน หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไม่ได้ก็ยังเป็นมองเป็นภาพ rebound เพื่อลงต่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งจุดเฝ้าระวังของขา short ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า โดยประมาณนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญถัดมาคือเหรียญ Dogecoin นะ หรือเหรียญหมาของของใครหลายๆคนนะครับ ตอนนี้เหรียญเอ่อเหรียญ Dogecoin ก็คงเล่นอยู่ในกรอบโดยประมาณนะครับ คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุด สามห้าห้า โดยประมาณนั่นเองนะ ก็คือเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นเช่นเดียวกัน จุดเฝ้าระวังของขา long ก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะ หากหลุดควรจะ stop loss เช่นกันนะ ส่วนจุด stop loss ของฝั่งขา short ก็คือบริเวณ ศูนย์จุดสามห้าห้า โดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ว่าเขาจะไปทางไหนกันแน่ ส่วนเหรียญถัดมาคือเหรียญ SOL นะ H O L U S D T นั่นเอง ก็ตอนนี้ H O L U S D T หรือเหรียญ SOL เนี่ยต้องรีบขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดให้ได้ ก็คือหากยืนเหนือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไม่ได้เนี่ยอาจจะลงมาทดสอบเส้นฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวแถวบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบหก นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดีๆนะครับ ก็หากไม่เหนือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อาจจะเจอกันแถวๆ หนึ่งร้อยหกสิบหก ได้เองนะครับนะวันนี้ทาง InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะ หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงต้องทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย